ครับสวัสดีครับ ผมตัวแทนจากกลุ่ม Used Clothes นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอบทที่ 2 ครับ ความจริงที่ขัดแย้งกันทางการตลาด และผู้บริโภคที่เชื่อมโยงถึงกัน การทำงานเกี่ยวกับการตลาด การตลาดเป็นการทำงานเกี่ยวกับการตลาด ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพื่อให้เข้าใจการตลาดที่ก้าวหน้าล้ำยุค ตลาดมีการพัฒนา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกิดขึ้นหลายอย่าง มีผู้บริโภคกลุ่มใหม่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งจะเป็นกลุ่มใหญ่ต่อไปในอนาคต ผู้บริโภคเหล่านี้เป็นคนชั้นกลาง อายุน้อย อาศัยอยู่ในเมือง ไม่หยุดนิ่ง และติดต่อสื่อสารกันอยู่เสมอ ในขณะที่ตลาดจะรองรับความต้องการของประชากรที่สูงอายุ แต่ตลาดเศรษฐกิจเกิดใหม่กำลังเก็บเกี่ยวประโยชน์จากประชากรที่มีอายุน้อย เพราะว่ามีความกระตือรือร้นและทำงานได้มากกว่าคนเหล่านี้ การเชื่อมโยงถึงกันคืออะไร การเชื่อมโยงถึงกันคือการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์เพื่อให้มีการทำกิจกรรมที่เคยทำในอดีต ที่เป็นเรื่องยุ่งยากเสียเวลา กลับกลายเป็นเรื่องง่ายและประหยัดเวลามากขึ้น มีตัวอย่างให้เห็นหลายอย่างกรณีที่เชื่อมโยงกัน เช่น Amazon พลิกโฉมธุรกิจร้านขายหนังสือและอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ Netflix ทำให้ธุรกิจร้านเช่าวิดีโอปั่นป่วน Spotify และ Apple Music ก็เข้ามาปฏิวัติวงการจำหน่ายเองโดยมีวิธีที่คล้ายกัน ต่อไปความจริงขัดแย้งกันข้อที่ 1 ปฏิสัมพันธ์ออนไลน์กับออฟไลน์ การเชื่อมโยงทางการตลาดไม่เด่นชัด ถึงแม้ว่าปีนี้ผ่านมาเป็นธุรกิจออนไลน์จะได้ส่วนแบ่งทางการตลาดไปมาก แต่เรายังไม่เชื่อว่าธุรกิจออนไลน์จะเข้ามาแทนธุรกิจออฟไลน์ทั้งหมด เพราะเชื่อว่าทั้งคู่ต้องอยู่ร่วมกันเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีแก่ผู้บริโภค ในโลกที่มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ปฏิสัมพันธ์ที่น่าประทับใจกำลังกลายเป็นจุดเด่นสร้างความแตกแยกแบบใหม่ ออนไลน์กับออฟไลน์จะหลอมรวมกันในที่สุด ทำให้เกิดการหล่อหลอมระหว่างออฟไลน์และออฟไลน์ ออนไลน์และออฟไลน์ที่สมบูรณ์ที่สุด สื่อดั้งเดิมและสื่อร่วมสมัยที่ใช้ในการสื่อสารทางการตลาด เช่น โทรทัศน์และโซเชียลมีเดีย จะทำหน้าที่เสริมกัน มีคนจำนวนมากที่อ่านข่าวในทวิต แต่ในที่สุดก็ต้องกลับมาเปิดดูโทรทัศน์ข่าว CNN เพื่อให้ได้รายงานข่าวแบบเจาะลึกและคัดกรองและน่าเชื่อถือขึ้น ความจริงที่ขัดแย้งกันข้อที่ 2 ผู้บริโภคกับผู้บริโภคที่ไขว้เขว ปัจจุบันมีผู้บริโภคมีความกระตือรือร้นในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์เพื่อตัดสินใจซื้อ โดยมีข้อมูลประกอบพิจารณากระบวนการตัดสินใจซื้อผู้บริโภคถูกโน้มน้าวด้วย 3 ปัจจัย การสื่อสารทางการตลาดผ่านสื่อแต่ละชนิด เช่น โฆษณาในโทรทัศน์ สิ่งพิมพ์ นิตยสาร 2. เพื่อนและครอบครัวชักจูง 3. ข้อมูลที่ตนรู้มาและทัศนคติที่มีต่อแบรนด์ อันเป็นผลมาจากประสบการณ์ในอดีต ต่อไปเป็นความจริงขัดแย้งกันข้อที่ 3 นะครับ การสนับสนุนเชิงลบกับเชิงบวก การเชื่อมโยงกันทำให้ผู้บริโภคมีโอกาสแสดงความคิดเห็นที่คนอื่นอาจจะอยากฟัง เปลี่ยนความคิดของผู้บริโภคว่าคำแนะนำที่ได้จากคนแปลกหน้าอาจจะน่าเชื่อถือมากกว่าพรีเซนต์คนดังของแบรนด์ การเชื่อมโยงถึงกันอย่างเหมาะเจาะในการสร้างแรงสนับสนุนผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์ เป็นเครื่องมือวัดการสนับสนุนแบบแบรนด์ ทัศนคติของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์แบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. ผู้ส่งเสริมคือผู้บริโภคที่เต็มใจแนะนำแบรนด์แก่ผู้อื่น 2. ผู้ไม่มีปฏิกิริยาคือผู้ที่รู้สึกเป็นกลาง 3. ผู้กล่าวร้ายคือผู้บริโภคที่ไม่ประสงค์แนะนำแบรนด์ให้แก่ใคร บทสรุปการตลาดและความจริงที่ขัดแย้งกันนะครับ ภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดความจริงที่ขัดแย้งกันหลายเรื่อง ซึ่งนักการตลาดจะต้องศึกษาและรับมือ หนึ่งในนั้นคือเรื่องปฏิสัมพันธ์ออนไลน์กับออฟไลน์ ทั้งสองนี้ควรอยู่ร่วมกันและทำงานเสริมกันโดยมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมแก่ผู้บริโภค ผู้จัดทำนะครับ นายณัฐนันท์ ไชยวงศ์จันทร์ ตัวแทนจากกลุ่ม Used Clothes ขอบคุณครับ